สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอปลาทูผัดพริกขี้หนูครับ รสชาติจัดจ้าน ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากครับ เราเริ่มต้นด้วยการทอดปลาทูสดครับ ก่อนนำมาทอดต้องทำการควักไส้เหงือกออกนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทอดไปจนสุกเหลืองได้ที่ก็ตักพักไว้ครับ กระเทียมกลีบเล็กครับตำให้ละเอียด เสร็จแล้วตักพักไว้ครับ พริกขี้หนูสวนตำเล็กน้อย พอบุบบุบเสร็จแล้วพักไว้เหมือนกัน เสร็จแล้วตั้งกระทะเปิดเตาเทน้ำมันพอประมาณ ใส่กระเทียมตำที่เตรียมไว้ลงไป ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางอ่อนนะครับ ทอดไปจนเหลืองก็ตักขึ้นพักไว้เช่นกันครับ เหลือน้ำมันไว้เล็กน้อย ใส่พริกขี้หนูลงไปผัดต่อเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลทราย เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ใส่กระเทียมที่ทอดไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติจนถูกใจ ก็ตักไปราดบนปลาทูที่เราทอดไว้ได้เลยครับ ปลาทูผัดพริกขี้หนู พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ